เป็นผู้มในการวอกรสทวีวัยก็ลำบากนี่แหละครับผมกับท่านผู้มในการกอสโนมเพอท่านพี่น้องครูบาอาจารย์ของกสอนจังหวัดเชียงรายที่ท่านครับ วันนี้ก็ถือว่าเราเป็นโอกาสดีนะครับที่เรามาพบกันในเรื่องของการรวบรวมการประกันคุณภาพของสถานศึกษาเรานะครับซึ่งการประกันคุณภาพเนี่ยอย่างที่เราทราบๆๆกันมานะครับว่าเราไม่ได้ทําวันนี้นะครับเราทํามานานแล้วนะครับการประกนการประกันคุณภาพหรือการประเมินคุณภาพภายนอกเนี่ยหรือการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาเนี่ย เราทํากันมาตั้งแต่ปี2551เห็นไหมคราบจำได้ไหมฮะตั้งแต่เรามีหลักสูตรกา,ารสานระบบและการสารตามอัจยาศัยปี2551เราก็เริ่มมีการประกันคุณภาพมานะครับเริ่มอย่างจริงจัง,จงที่เราเข้าสู่ของกศน,นเราในะปี52ใช่ไหมะปี52เรามีการประเมินถ่ายนอกเป็นรุ่นแรกนะฮะรุ่นแรกปี52นะฮะก็มี3อํอเภอที่อาสาสมัคร เข้ารับการ,รประเมินคุณภาพภายนอกก็คือมีอำเภอเทิงอําเภอป่าแดดแล้วก็อําเภออําเภออะไรนะแม็ดมมจันทรนะครับสามอำเภอในยุคนั้นนะครับล,ลูกแรกนะครับก็มีสามอำเภอร้อยแห่งทั่วประเทศนะครับก็คือใครที่สมัครเข้าไปนะเชียงรายเราสมาัครเข้าไปสามสามอำเภอนะครับแล้วก็ได้รับการประกันคุณภาพภายนะครับก็เป็นต้นแบบของจังหวัดเชียงรายมาในการ ใช้รูปแบบการประเมินคุณภาพภายนอกสมัยนั้นนะแล้วก็ใช้การประกันคุณภาพภายในที่มีมาตรฐานเยอะๆเนาะสมัยนั้นเนาะตัวชี้วัดเยอะๆนะครับซึ่งเราก็ทํากันมาแล้วนะครับว่าแล้วก็มีการประเมินรอบที่มันเป็นรอบที่หนึ่งของเราแต่เป็นรอบที่สองของเขาใช่ไหมครรอบที่หนึ่งของเราแต่รอบที่สองของเขาของสพถเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ปีหลักสูนร์สี่หกแล้วเนาะลักสูรขั้นมาเขาก็ทํามาก่อนละสี่สี่หลักสูตรสี่สี่มาแล้วนะของเราได้มาทำหลักสูนย์ขั้นหนึ่ง นะครับเดิมทีเราก็ดูดูไปครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับปีหกระสุน44เนี่ยเราก็ทํานะฮะเราก็เตรียมตัวนะยุคนั้นก็ถ้าจําไม่ผิดก็อำเภอเชียงของนะฮะอำเภอเชียงของจะเป็นแกนนำเลยท่านพอวิทยานี่สมัยนั้นที่อยู่เชียงของนะฮะหลายคนที่อยู่ร่วมกับท่านก็ก็เป็นแกนนำนะเราหลายเพอก็ไปดูนะเพรแกไปเอาในระบบมาดูเนาะมาประเมินนะฮะสมัยนั้นสมัยปี46 47 48อะไรน,น,นะแต่พอมา รุคปี52มีการย้ายย,าย้ายย้ายกันย้ายมีการเป,เป,เปลี่ยนแปลงก็เชิงของก็ไม่ได้รับการประเมินตอนนั้นรุ่นแรกนะก็รุ่นแรกก็เป็นสามอำเภอเสร็จแล้วก็มีรุ่นที่สองรุ่นสองก็มีอำเภออำเภอใดครับที่เข้ามานะมีอำเภออย่างน้อย,อ,ยอำเภอแม่สวยหนึ่งแห่งที่ผมอยู่นะอำเภอแม่สวยอำเภอกับพวกอำเภอเนาะแต่ไม่ได้ครบนะฮะสวยเชียงของแม้ายอะไรพวกเนี้ยนะเธอเธอที่ก่อนรนะัะเนาะ ก็เริ่มมีก็ทยอยแบ่งออกไปจนครบทุกแห่งเมื่อปี2 5 5 6, 6ัใช่ไหมครับครบทุกแห่งที่มีการประเมินคุณภาพภายนอกก็ประเมินเป็นรอบๆไปนะครับตอนนั้นเราก็เราก็ทำทำแบบว่าแบ็กบอร์ดดีไซน์นะครับเเป็นผู้ภาษาการสอนเราแบ็กบอร์ดดีไซน์ไปถึงว่าทําไปก่อนอรับประเมินยกมือเข้าเจ้าประเมินแล้วก็แบ็กบอร์ดไปแบ็นะะ Back กบอร์ดกลับไปย้อนหลังไปนะ ว่าเรามีอะไรแล้วก็ไปทาหลักฐานขึ้นมาทาหลักฐานขึ้นมาทาหลักฐานขึ้นมาโดยดูมาตรฐานดูดูมาตรฐานของกศนก่อนนะของกศนก่อนนะครับแล้วก็ดูมาตรฐานของใครฮะของชาตินะของชาติของกศนอะไรเงี้ยแล้วก็แบ่งออกเป็นตามมาตรฐานต่างๆอะไรสามสามมาตรฐานสี่ยี่สิบเจ็ดตัวชีวัดอะไรเงี้ยนะที่เรารู้กันนะสามสิบสองยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับรักมาอันนั้นเป็นรสชาติ ภายในฐานสาลเราก็เหมือนกันนะครับของเราก็ประกาศมาตั้งแต่หลายยุคจนปัจจุบันเนี่ยเ,เราใช้มาตรฐานกศนปี62ที่เราจะทำกันเนี่ยที่เรามาอบรมเนี่ยทางครั้งเนี้ยเป็นปี62นะฮะเราก็ปีปี6ปี61เราทำทีหนึ่งเนาะใช่ไหมฮะปี61หนงะหูนย์เนาะทำที่ที่แพร่จำได้ไหมฮะที่แพร่ที่ผมไปยังไปเป็นเนี่ยก,ก่อนอนนั้นปี60นะ60เราอยู่เชียงรายผมอ,อยู่อยู่เชียงราย 60. เราก็เริ่มทํามานะครับฉะนั้นทําไมเราต้องทําประกันคุณภาพทําไมต้องทําครูรุ่นใหม่หลายคนแต่ที่มาที่นี่นพคัดมาแล้วใครยังไม่เคยยกมือฮะใครยังไม่เคยเข้าสู่วงจรการประกันคุณภาพเลยเอยกมือยกมือมีไหมย,ยังไม่เคยรู้เรื่องเลยไม่เคยเพิ่งเข้ามากรนอนได้สองปีนะยะต้องมาทําเรื่องการประกันคุณภาพภายในเะนี่ยยกมือครับมีไหมครับมีไหมคุณครูมีไหมแสดงว่าไม่มีแสดงทุกคนมีข้อมูล อยู่กับการทําประเมินมาโดยตลอดนะทั้งประเมินโดยตรงนะทั้งด้านเคื้องหน้านะกับแบ็คแบ็กเบิร์ดก็คือทําไปย้อนหลังนะนะครับมันสําคัญยังไงการประกันคุณภาพเขาบอกว่ามันสําคัญยังไงการประการประกันคุณภาพมันก็เป็นเป็นเครื่องประกันนะเหมือนเราขายประกันคุณภาพประกันชีวิตอ่ะเห็นไหมเหมือนกันไหมเราประกันชีวิตเราเราจะประกันว่าถ้าคุณเป็นอะไรเี่าถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะยินดีใจ่ายให้คุณใช่ไหม การประกาศว่าการศึกษาก็เหมือนกันเล้ประกักน,กกนกว่าเราจะจัดการเรียนการสอนอย่างนี้นะให้ได้ตามมาตรฐานที่นั้นหนึ่งมาตรฐานผู้เรียนเนี่ยคุณจะต้องเก่งนี้นะเก่งนี้มีสุขเนี่ยคิดผู้เรียนเป็นสำคัญใช่ไหมมาตรฐานผู้เรียนเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเรครูล่ะครูจ,จัดออกต่อแบบงตามนี้นะออกแบบยังไงออกแบบการเรียนการสอนให้ผู้เรียนสําคัญนะและสถานศึกษาทําอะไรมีการบริหารจัดการอย่างไรใช่ไหมครับเนี่ยนี่คือเราเราประกาศว่าเราจะทําอย่างนี้ผู้เรียนล่ะผู้เรียนได้ไรผู้เรียนก็ได้ว่าอ๋อ ถ้าเรามาเท่าสถานศึกษาประกันนี้ผู้เรียนก็จะได้ครับตามความคาดหวังของเขาใช่ไหมครับเขาก็จะได้ออนสถานศึกษาประกันว่าเราจะทำหนึ่งสองสามผู้เรียนก็คาดหวังว่าถ้าเราถ้าเขามาเรียนที่นี่เขาจะได้รับการประกันคุณภาพตามนี้ถ้าเขามาเรียนกศนเขาก็จะได้รับคุณภาพว่าจะได้รับคุณภาพว่าเขาจะได้รับคุณภาพการเรียนการสอนตามที่เราออกแบบมาตามที่เขาคาดหวังเห็นไหมครับเขาถือซื้อประกันเราไงเหมือนเราไปซื้อประกันชีวิตอ่ะ ใช่ไหมเราคาดหวังว่าถ้าเราเจ็บป่วยเราใช้ประกันอะไร A1 A2 A3 ไม่รู้ว่ามันมีพ่วงมาเป็นแถวเลยใช่ไหมหนึ่งประกันชีวิตก่อนใช่ไหมสองก็จะตามมาว่ามีอุบัติเหตุไหมสามมีอะไรนะพอมีอุบัติเหตุแล้วมีอะไรอะ่ะมีโรคอะไรโไรควิกฤตเหี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมพ่วงมาซื้อโรควิกฤตเนี่ยโรคอะไรโรคโควิดเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะต้องจะต้องรับประกาศว่าเราจะให้นะถ้าคุณป่วยโรคนี้เราจะให้จ่ายให้คุณ ถ้าเราสอนการศึกษาพื้นฐานระดับศูนร์ห้หนึ่งเนี่ยเราประกาศว่าคุณจบไปแล้วสามารถเทียบเท่ากับระดับในระบบได้คุณจะได้ความรู้เท่าเทียมกันใช่ไหมครับโดยมีกระบวนการการสอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามห้าก็คือตัวชี้วดใช่ไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยีวาคุณจะได้ตามนี้เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมถ้าการศึกษาต่อเนื่องอะคุณจะได้อะไรบ้างนะผู้เรียนได้อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าเราประกาศว่า ถ้าฟูเดียนของเราครบสี่ชัว่วโมงคุณสามารถประกอบอาชีพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมล่ะที่เราทําเราบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หมดอ่ะไปไปต่อการประกอบอาชีพได้ไหมเวลาคุณรายง,งานคุณก็รายง,งานมาว่ามีคนเรียน15หคนประกอบอาชีพได้ทั้งส5บห้าคนเลยอันนี้คือข้อเท็จจริงไหมใช่ไหมฮะเนี่ยคือการประกันคุณภาพอ่าวการบริหารจัดการล่ะทำยังไงเราจะบุิยกันยังไงเราจะดูแลท่านนะ ว่าเราจะมีการหลักสูตรนะมีเรื่องหลักสูตรมีเรื่องอะไรผู้บริหารจะดูครูจะทำยังไงออกแบบกิจกรรมยังไงให้สอดคล้องกับความต้อ,อกตงการของผู้เรียนอันนี้คือความสําคัญของการประกันคุณภาพการศึกษาประกันยังไงประกันให้เป็นไปตามมาตรฐานถูกไหมครับให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กําหนดกําหนดโดยใครกําหนดโดย ผมก็สนองก็โดยประกาศกับ